สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนผู้มุ่งหวังความเจริญก้าวหน้าทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้ก็ FC ท่านหนึ่งนะครับได้ขอหุ้น Holding Company เข้ามานะครับ ซึ่งก็ คือหุ้น Globlex นะครับหรือ GBX นะครับ GBX ซึ่ง อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เราเป็นหุ้นนะครับระดับ เล็กๆนะครับเป็นหุ้นขนาดเล็กแล้วก็เป็น หุ้นสตางค์ด้วยนะครับก็คือราคาต่ำบาทนะครับ ราคาปิดตลาดเนี่ยนะครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็อยู่ที่49 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับ เปิด เว็บไซต์ settrade.com ขึ้นมาก็เราก็จะได้นะครับสืบเสาะข้อมูลไปพร้อมๆกันนะครับว่านะครับเขานะครับเป็นยังไงมายังไงบ้างนะครับในส่วนของตัวเลขที่ปรากฏนะครับตามเว็บไซต์นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับข้อมูลการค้นคว้าหานะครับมันจะมีข้อมูลเยอะนะครับเพียงแต่ว่าเราเจาะประเด็นที่เราสนใจนะครับถ้าเราจะซื้อถือลงทุนจริงนะครับเรา ต้องดูก่อนว่าหุ้นตัวไหนนะครับ เราจะซื้อถือลงทุนระยะยาวนะครับเราจะต้องศึกษาอย่างดีนะครับเหมือนกับเพื่อนๆนะครับจะซื้อรถยนต์คันแรกในชีวิตนั่นแหละนะครับ ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลนะครับที่จำเป็นจะต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการที่เราจะมีรถยนต์คันแรกในชีวิตนะครับประกันนะครับชั้น 1 2 3 อะไรอย่างนี้เราศึกษากฎหมายนะครับศึกษาเกี่ยวกับประกันศึกษาเกี่ยวกับยี่ห้อรถยนต์นะครับอะไรเงี้ยนะครับศูนย์ซ่อมศูนย์บริการหลังการขายโปรโมชั่นโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับเปรียบเทียบรุ่นต่างๆซึ่งเรานะครับ เตรียมงบประมาณที่จะซื้อรถคันนั้นไว้อย่างดีการที่เราจะเลือกซื้อรถคันหนึ่งเรายังใช้เวลาในการคัดสรรหรือเลือกอย่างดีเลยการที่เพื่อนๆนะครับใช้โมเดลตรงนี้นะครับในการที่จะคัดสรรหุ้นลงทุนระยะยาวมันก็เหมือนกับเราจะเลือกซื้อถือเราจะเลือกซื้อรถยนต์คันแรกในชีวิตของเรานะครับฉะนั้นแล้ว ถ้าเป็นการ ซื้อถือลงทุนระยะสั้นเนี่ยอันนี้คือเราจะต้องมีความ เชี่ยวชาญหรือทักษะเฉพาะด้านนะครับถ้าเราจะซื้อถือลงทุนอย่างที่ผมได้นำเสนอกลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อหรือกลยุทธ์ได้กำไรตั้งแต่ซื้อคือ VI เป็นออกแนวการลงทุนระยะกลางกับระยะสั้นนะครับตั้งแต่1วันอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งแต่1วัน1อาทิตย์1เดือนอย่างเงี้ยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเรากำหนดกลยุทธ์ว่าเราจะเข้าสู่การลงทุนในหุ้นตัวนั้นเนี่ย นะเมื่อไหร่นะครับ timing เวลาเมื่อไหร่วันเวลานะครับเราจะออกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็น นะครับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับเราก็เน้นซื้อถือลงทุนเหมือนกับเราคัดสรร เลือกรถยนต์คันแรกในชีวิตของเราอันนั้นจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับอย่างผมนำเสนอนะครับอย่าง วันนี้นะครับที่ FC ขอเข้ามา GBX อย่างนี้นะครับเราศึกษาข้อมูลแบบ ตัวเลขแบบเราเจาะประเด็นคร่าวๆนะครับฉะนั้นก็เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปต่อยอดพัฒนาแล้วก็สืบเสาะหานะครับถ้าจะซื้อถือลงทุนระยะยาวถ้าจะซื้อถือลงทุนระยะสั้นเราก็ต้องมีกลยุทธ์เป็นของตัวเองนะครับ เขาเข้ามานะครับเริ่มต้นซื้อขายปี 2547 อย่างนี้นะครับถ้านับจากระยะเวลาปัจจุบันก็ประมาณ 20 ปี 21 ปีอย่างนี้นะครับถ้าตุลานี่ก็ 21 ปีพา 1 บาทเห็นไหมครับเขามีนโยบายการจ่ายปันผลคือไม่ต่ำกว่า30%ของกำไรสุทธิในแต่ละปีอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เพื่อนๆก็จำไว้เขาหาได้บาทหนึ่งเขาก็จะจ่าย30 สตางค์เขาหาได้10 สตางค์เขาก็จะจ่าย3 สตางค์ขึ้นไปนะครับจ่าย5 สตางค์ได้ไหมนะครับก็คือไม่น้อยกว่า30%จ่าย5 สตางค์ก็ได้นะครับถ้าหาได้10 สตางค์นี้นะครับคราวนี้ จุดประเด็นที่มีความนะครับสำคัญแล้วก็ที่เราจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษก็คือทุนจดทะเบียนเนี่ย 1,460 ล้านนะครับแต่ชำระไปเนี่ย 1,089 ล้านนะครับเราดูจากตัวเลขตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูจากตัวเลขตรงนี้นะครับมันก็ขาดหายไปอีก371 ล้าน นะครับหมายความว่าถ้าใครก็แล้วแต่ซื้อถือลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับ ถ้าเอาแบบเต็มราคาเลยนะครับซื้อทั้งบริษัทเลยก็ยังเป็นหนี้นะครับบริษัทอยู่อีกประมาณ371 ล้านนะครับถ้าบริษัทนะครับเรียกให้ชำระค่าหุ้นเมื่อไหร่นะครับจะต้องเอา371 ล้านเนี่ย นะครับไปชำระ ให้กับบริษัทแต่ถ้าไม่มีการเรียกให้ชำระเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยบริษัทนะครับดูแลตัวเองได้นะครับมีกำไรบริหารจัดการไปเรื่อยก็ไม่จำเป็นจะต้องเรียกให้ชำระก็ได้นะครับแต่ถ้าซื้อถึงลงทุนระยะยาวนะครับเราก็ต้องดูประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญด้วยนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าบริษัทจะเรียกให้ชำระค่าหุ้นเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็จะมีจดหมายมาถึงถ้าเราไม่ชำระค่าหุ้นเพิ่มเติมเขาจะทำยังไงก็ดำเนินตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับพรบตลาดหลักทรัพย์ต่างๆนะครับอันนี้คราวนี้ก็เราก็จะมาดูลักษณะธุรกิจแบบย่อๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับ GBX นะครับ ข้อมูลมีแค่นี้ ลงทุนโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่นอย่างเงี้ยนะครับ Market Cap แค่นิดๆหน่อยนะครับ533 ล้านนะครับ คราวนี้ถ้าเราดูตรงเนี้ยเราก็อาจจะไม่เห็นภาพชัดเจนเราอาจจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของทางบริษัทเองนะครับหรือเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับรายงานประจำปีนะครับเนี่ยครับ20 ปีที่ผ่านมาเพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดทั้ง 20 ปีนั้นแล้วมาอ่านทีละปีก็ได้นะครับปีหนึ่งกี่ร้อยหน้าถ้าเพื่อนๆขยันนะครับศึกษานะครับ เพื่อนๆก็อาจจะ เอาแบบไอเดียของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับอันนี้ก็เป็น VI จ๋าเลยนะครับซึ่งนะครับเวลาเขาไปเที่ยวชายหาดเที่ยวทะเลโน่นนี่นั่นนะครับเขาก็จะเอาหนังสือรายงานประจำปีเนี่ยนะครับทั้งของคู่แข่งทั้งของบริษัทตัวเองเนี่ยไปอ่านนะครับแทนแมกกาซีนนะครับเกี่ยวกับดาราเขาจะไม่เอาไปเลยนะครับเขาจะเอาหนังสือรายงานประจำปีไปเป็นหนังสืออ่านเล่นอะไรเงี้ยครับเขาอ่านหนังสือวันหนึ่งประมาณ500หน้านะครับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์สั่งหนังสือพิมพ์มาวันหนึ่ง 5-6 ฉบับนะครับอย่างนี้นะครับอันนั้นเขาเป็นนักอ่านเลยนะครับ อย่างเราท่านๆก็ถ้าเราพิจารณาว่าวันหนึ่งถ้าเราอ่านสัก100หน้านี่ก็ถือว่าเจ๋งละนะครับในการศึกษาลงทุนในหุ้นก็ลองศึกษาดูนะครับแต่ถ้าเราไม่จำเป็นจะต้องศึกษาลงทุนระยะยาวในหุ้นตัวใดก็แล้วแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจะซื้อถือลงทุนระยะยาวในหุ้นตัวนั้นแนะนำให้อ่านอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะเพื่อนๆจะเห็นพัฒนาการแล้วก็ผู้บริหารพูดได้ทำได้นะครับผลิตภัณฑ์นะครับหรือการลงทุนได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจหรือไม่เราก็จะดูนะครับชื่อผู้บริหารเมื่อ 20 ปีที่แล้วเป็นใครนะครับทำผลงานได้ดี 10 ปีต่อมาเป็นใครนะครับ ทำผลงานแย่มากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรเปลี่ยนผู้บริหารแล้วแย่ลงอย่างนี้นะครับ20 ปีที่แล้วนะครับมาหา 10 ปีในยอดเยี่ยมพอ 10 ปีมาหาปัจจุบันแย่อย่างนี้นะครับหรือเมื่อ 20 ปีที่แล้วแย่นะครับมาหา 10 ปีต่อมาดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูชื่อผู้บริหารด้วยนะครับอย่างนี้เราก็ดูผลิตภัณฑ์ดูผลลัพธ์ที่เกิดจากการที่บริษัททำธุรกิจนะครับอันนี้ลักษณะธุรกิจแบบย่อๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า นะครับ บริษัท GBX เนี่ยเขานะครับทุนจดทะเบียนพันกว่าล้านจริงนะครับเขาชำระไปประมาณ 1,089 ล้านธุรกิจหลักๆนะครับ ของตัว GBX จริงๆก็คือเขาถือลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับหลักทรัพย์ Global จำกัดอันนี้ 99% นะครับลงทุนไป500ล้านนะครับในส่วนของอันนี้เป็นธุรกิจหลักนะครับธุรกิจหลักทรัพย์อันนี้ก็เป็น พูดง่ายๆก็คือ เขาเป็นสมาชิกของตลาดหลักทรัพย์นะครับเป็นธุรกิจหลักทรัพย์เนี่ยการค้าหลักทรัพย์จัดจำหน่ายหลักทรัพย์เป็นที่ปรึกษาการลงทุนนะครับการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินการประกอบธุรกิจซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอะไรเนี่ยพวกฟิวเจอร์พวกอะไรต่างๆหรือการนะครับ การยืมการให้ยืมหลักทรัพย์อะไรต่างๆนะครับเป็นพวกบัญชีมาจิ้นอะไรต่างๆนะครับนำบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของบริษัทนี้ที่ทำหน้าที่ไปนี่มีเยอะนะครับในประเทศไทยเรานะครับ มีไม่ต่ำกว่า 20 บริษัทอยู่แล้วนะครับที่สามารถที่จะทำธุรกิจแนวนี้ฉะนั้นถามว่ามีความโดดเด่นหรือมีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันไหมไม่มีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันถ้าเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับมันก็มีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันหรือมี moat นะครับมีป้อมปราการที่แข็งแกร่งอันนี้กฎหมายไม่ได้อนุญาตให้บริษัทนี้ทำบริษัทเดียวนะครับ บริษัท ที่2ที่เขาไปถือลงทุนอยู่อันนี้ ทุนจดทะเบียนนิดๆหน่อยเองนะครับก็คือ10ล้านนะครับนิดหน่อยนะครับบริษัทที่3เนี่ย20ล้านเห็นไหมครับน้ำหนักนะบริษัทแรกนะ500ล้านฉะนั้นธุรกิจหลักก็คือเนี่ยนะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับหลักทรัพย์นะครับอันนี้ก็คือ holding ลักษณะของ GBX จะเป็นลักษณะนี้นะครับเราเข้าไปดูไส้ในแล้วนะครับถือบริษัทอะไรเนี่ยเราเข้าไปดูประมาณคร่าวๆนะครับเราก็จะดูในส่วนของตัวเลขงบการเงินของ GBX กันนะครับตัวแรกก็คือ ถัดจากเมื่อกี้ข้อมูลบริษัทมาแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมาดูในส่วนของสภาพคล่องมีไหมเป็นยังไงหนี้สินเป็นยังไงการเดินธุรกิจเป็นยังไงอย่างนี้นะครับเราดูในส่วนของหนี้สินนะครับหนี้สิน ถามว่าเยอะไหมถ้าพูดถึงลักษณะธุรกิจนะครับเป็น holding company แล้วก็เป็นธุรกิจหลักทรัพย์นะครับหนี้อันนี้เมื่อ2ปีที่แล้วก็ต่ำกว่า1ปีล่าสุดก็ประมาณ1เท่านะครับถามว่า นะครับหนี้สินเอาอยู่ไหมก็ น่าจะเอาอยู่ได้สบายอยู่เพราะว่าเงินสดนะครับมีเยอะนะครับเพื่อนๆดูในส่วนของเงินสดเนี่ยนะครับเพื่อนๆ Market Cap เมื่อกี้533ล้านนะครับแต่เงินสดเนี่ยนะครับบริษัทเยอะมากนะครับเราซื้อทั้งบริษัทเนี่ยยังมีเงินสดเหลืออยู่อีกนะครับเพราะว่าอะไร533ล้านนะครับเราซื้อทั้งบริษัทบริษัทมีเงินสดตั้ง562ล้านอย่างนี้นะครับเงินสดเยอะอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับในส่วนของการใช้หนี้ในปีบัญชีนี้นะครับในส่วนของ หนี้สินนะครับหนี้สินหมุนเวียนนะครับอันนี้ในส่วนของการดำเนินธุรกิจนะครับของ GBX เนี่ยเป็นยังไงทำธุรกิจแล้วมีกำไรไหมเห็นไหมครับเพื่อนเพื่อนดูงบกระแสเงินสดนะครับ OPM Operating Profit Margin นะครับเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานนะครับอันนี้ก็บางปีมีกำไรนะครับบางปี ติดลบบางปีมีกำไรนะครับปีล่าสุดก็ติดลบเยอะหน่อยนะครับ100 กว่าล้านนะครับในส่วนของกิจกรรมการลงทุนอยากเอาไปลงทุนใน Holding Company เพื่อนๆลองดูนะครับถ้าเป็นบวกเนี่ย นะครับถ้าเป็นบวกเนี่ยได้รับปันผลนะครับได้รับปันผลคือพูดได้ไงคือ นะครับมีส่วนได้เสียทั้ง กำไรนะครับปันผลแล้วก็ขาดทุนนะครับถ้าบริษัทลูกขาดทุนตัวเองก็ร่วมรับรู้การขาดทุนไปด้วยเนี่ยถ้าบริษัทลูกมีกำไรตัวเองก็ได้รับรู้กำไรไปด้วยอย่างนี้นะครับถ้าดูจากตรงนี้แล้วนะครับลงทุนแล้วไม่ค่อยเห็นน้ำเห็นเนื้อหรือว่า เกิดเป็น พูดง่ายๆคือผลลัพธ์ไม่น่าพอใจนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้เพื่อนๆดูนะครับว่า ถ้าเอาไปลงทุนถ้าตัวเองเป็น holding นะครับกิจกรรมการลงทุนถ้าตัวนี้เป็นบวกนะครับถ้าตรงนี้เป็นบวกเนี่ยก็ได้รับปันผลจากบริษัทลูกอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นลบนี่ก็คือรับรู้ผลขาดทุนจากบริษัทลูกนั่นเองนะครับในส่วนของกิจกรรมการจัดหาเงินถ้าเป็นลบเนี่ยดีก็คือจ่ายปันผลนะครับแต่ถ้าเป็นบวกเนี่ยเห็นไหมครับกู้หนี้ยืมสินมาเยอะเลย100 กว่าล้านเพราะอะไรปีที่ผ่านมาดำเนินธุรกิจแล้วก็ติดลบไป100 กว่าล้านนะครับในส่วนของหนี้สินเนี่ยมันเลยเยอะขึ้นมาเป็น 1.03 เท่าอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันมีการกู้หนี้ยืมสินขึ้นมา148 ล้านนะครับอันนี้เราดูจากงบกระแสเงินสดนะครับคราวนี้ถ้าเราดูในส่วนของ งบ 5 ปีของ GBX นะครับเราก็กดเข้าไปที่ข้อมูลทางการเงินนะครับเพื่อนๆดูข้อมูลไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ฝึกวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เพื่อนๆลองดูนะครับกำไร นะครับ3ไตรมาสแรกก็นะครับมีขาดทุนไตรมาส2นิดๆหน่อยๆนะครับ ไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ย ไตรมาส3ไตรมาส1กับ3เนี่ยมีกำไรนะครับไตรมาส4นี่คือขาดทุนเยอะเลยนะครับในส่วนของ GBX นะครับแล้วพอเราดูในส่วนของงบการเงินนะครับ 4-5 ปีเนี่ยนะครับ เพื่อนๆดูอย่างนี้นะครับ ในส่วนของ กำไรนะครับเราดู6บรรทัดนี้นะครับ800 กว่าล้านนะเพื่อนๆลองดูว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงอันนี้เฉพาะรายได้นะครับรายได้จาก800 กว่าล้านเขามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เป็น20 กว่าปี20 ปี21 ปีเนี่ยนะครับเห็นไหมครับถ้าเพื่อนๆดูจากตัวเลขเนี่ย800แล้วมาหา600มาหา500เพื่อนๆคิดว่ายังไง สู้เจ้าใหญ่ได้ไหม Market Cap 500 กว่าล้านอย่างนี้หรือว่ามันเจอวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงนี้มันเลยเป็นอย่างนี้เพื่อนๆก็เราก็ดูตัวชี้วัดว่าโอเคนะครับจะเก่งไม่เก่งเนี่ยดูที่ว่าในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเอาตัวรอดได้ไหมนะครับแล้วก็ มีจ่ายปันผลไหมนะครับในส่วนของรายได้นะครับแล้วก็กำไรสุทธิเป็นยังไงกำไรสุทธิก็อย่างที่เห็นนะครับ มันลดลงลดลงในแต่ละปีนะครับ 3-4 ปีมานี้ก็ลดลงเรื่อยๆจาก 13 สตางค์ต่อหุ้นนะครับเหลือ 6 เหลือ 4 แล้วก็ปีที่ผ่านมาติดลบไป 5 สตางค์ต่อหุ้นเลยทีเดียวนะครับอันนี้ถือว่าติดลบไปเยอะแต่ว่าดีตรงที่ว่านะครับ คุณเบนจามินเกรแฮมบอกว่าถึงจะมีขาดทุนนะครับ10 ปีในยกให้เว้นให้ปีนึงแต่ต้องมีจ่ายปันผลนะครับหุ้นตัวเนี้ยนะครับ ปีบัญชี 2567 ที่ผ่านมานะครับติดลบก็จริงนะครับแต่มีจ่ายปันผลนะครับจ่ายปันผลเพื่อนลองดูนะครับ จ่ายปันผลถึง 5% เลยทีเดียวถือว่าผู้บริหารเนี่ยนะครับ อยู่ในเกณฑ์ของคุณเบนจามินเกรแฮมซึ่งเป็นอาจารย์ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับเป็นบิดาแห่งการลงทุนแบบเน้นคุ้มค่านะครับเราไม่ได้ดูแค่ปันผลตัวเลขเดียวเราไม่ได้ดูแค่กำไรขาดทุน นะครับตัวเลขเดียวแต่เพื่อนๆนะครับไปใช้เว็บไซต์ jitta.com ดูข้อมูลย้อนหลังก็ได้นะครับว่า10 ปีที่ผ่านมามีการขาดทุน2 ครั้ง 3 ครั้งไหมถ้าขาดทุน 2-3 ครั้งเนี่ยอาจจะไม่น่าสนใจแต่ว่าถ้าขาดทุนแค่ครั้งเดียวแล้วก็ยังมีจ่ายปันผลแบบปีนี้นะครับถือว่าผ่านเกณฑ์เลยทีเดียวนะครับบางปีจ่ายปันผลมากนะครับบางปีจ่ายปันผลน้อยเฉลี่ยแล้ว5 ปีนี้เกิน 5% นะครับในหุ้นตัวนี้ถามว่า นะครับในส่วนของ price to book value นะครับ ความรู้ความสามารถของผู้บริหารก็ ROE ใช่ไหมครับอยู่ในระดับกลางๆล่างๆนะครับแล้วก็มีจ่ายปันผล ในส่วนของนะครับการประเมินเรื่องของราคานะครับถ้าปีไหนขาดทุนเนี่ย PE จะนะครับประเมินค่าไม่ได้นะครับเพราะว่า ราคานั้นเขา ราคาหุ้นเขาประเมินจากกำไรที่บริษัททำได้ถ้าติดลบมันก็เลยมีค่าเป็น NA นะครับประเมินไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราดูย้อนหลังไปนะครับ3 ปีอย่างนี้นะครับย้อนหลังไปก่อนหน้านะครับถามว่าเฉลี่ยเกิน15 เท่าไหมนะครับมันก็ไม่เกิน15 เท่านะครับปีล่าสุดไม่ควรเกิน20อย่างนี้นะครับถ้ามุมมองนะครับถ้าเป็นธุรกิจที่ไปถือบริษัทอื่นนะครับอย่างเป็น Holding Company ก็ต้องดูว่านะครับในมุมมองในอนาคต นะครับถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับหลักทรัพย์เนี่ยมันน่าสนใจหรือไม่อย่างเงี้ยนะครับมันมีโอกาสเติบโตหรือไม่นะครับหรือว่าคู่แข่งเยอะหรือไม่ถ้าเราประเมินเป็นหุ้นแบบกะเก็งกำไรเนี่ยพอได้อยู่นะครับแต่อาจจะไม่เหมาะสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับอาจจะไม่เหมาะสำหรับ พอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวที่ผมนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้พิจารณาก็ขอให้เพื่อนๆนะครับรวยทรัพย์รวยปิติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับ